มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งอันการรับปริญญาในประเทศเกาหลีเด้อค่ะ สิพาไปเบิ่งการรับปริญญาในประเทศเกาหลีนะคะ งานรับปริญญาก็บ่ได้ยากเด้อค่ะ ง่ายๆ เกาหลีนะ บ่มีพิธีรีตองอิหยังมากมายค่ะ ทุกอย่างเรียบง่ายนะคะ ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากเลย ประเทศเกาหลีนะคะ เขาจะสนับสนุนให้คนมีประชากรมีศักยภาพในการทำงานในการเรียน เพราะฉะนั้นถ้าใครมีความรู้ ประเทศเขาสนับสนุนให้คนมีความรู้กันทุกคนนะคะ เด็กๆก็ประมาณจบม.ปลาย อายุ 18 19 20 ต้นๆ ก็เรียนมหาลัยในมหาลัยกันค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นก็ไม่ค่อยอยากจะเรียนกัน ก็มีคนที่ขยันเรียนเขาก็จะเข้าแต่มหาลัยที่ติดอันดับ อย่างมหาลัยโซลอย่างเงี้ย มหาลัยปูซานนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกที่ว่าเรียนบ่เก่งปานใด หรือก็เป็นคนที่ไม่ได้เรียนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มี แล้วก็เป็นเด็กน้อยนักเรียนที่จบใหม่ๆ ม.ปลายใหม่ๆ ก็เข้ามหาลัยดังๆ บ่ได้ก็มาเข้ามหาลัยนี้ค่ะ รวมๆกันไป ปะปนกันไป ทั้งคนอายุหลาย อายุน้อย ขอให้คุณมีจบวุฒิ ม.ปลาย คุณก็สามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยคณะอสังหาริมทรัพย์ แม่ยายบินก็เรียนอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในห้องก็สิมีคนต่างชาติก็เป็นแม่ยายบินผู้เดียวเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย นอกนั้นก็เป็นเพื่อนคนเกาหลีทั้งหมดค่ะ ยามการเรียนก็เวลาวิชาใดที่มันยาก เฮาบ่เข้าใจหยังกะ เพื่อนๆในห้องก็สิพากันอธิบายให้ฟัง ซ่อยเหลือกันไปเนาะค่ะพี่น้อง ทุกอย่างซ่อยเหลือกัน คนเกาหลีเป็นคนใจดีเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นหั้นเห็นว่าเฮากระตือรือร้น ชอบทำนู่นทำนี่ เพิ่นก็สิสนับสนุนนะคะ ประมาณว่าเขาชอบคนที่แบบแสดงออกแล้วก็กล้าที่จะทำอะไรที่มันทำให้ประเทศชาติเขาเจริญนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างคนที่มีเงินหน่อยก็จะเรียนด้วยทุนของตัวเอง อย่างคนที่ครอบครัวยากจนหน่อยไม่มีทุนก็จะได้รับทุนการศึกษาของรัฐบาลช่วยเหลือนะคะ การเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ก็จะสนุกสนานไปตามเรื่องละค่ะ ทั้งทำงานทั้งเรียนทั้งเลี้ยงลูก โอ้ยสารพัดสิเฮ็ดเด้อค่ะแม่เยบินนะ เป็นคนที่บ่อยู่ซื่อๆค่ะ มักเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ สนุกสนานกับเพื่อนต่างชาติกับเพื่อนคนเกาหลี ก็สังสรรค์กันแล้วเนาะค่ะ จบแล้วก็พากันไปสังสรรค์กัน พากันม่วนซื่นกัน ก็ คอยติดตามรับชมช่อง สาวน้อยเยบินทุกๆคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ จะมีเรื่องอะไรสนุกๆมาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามรับชมกันเด้อช่องนี้นะ สนุกสนานค่ะ อยู่เกาหลีมา 23 ปีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ